สวัสดีครับ ผมแอดเจดนะครับ ก็วันนี้เราจะมา ทำ walkthrough ตัวที่เท่าไหร่เราก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วครับ ก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการ release Beast ปี่เซี๊ยะนะครับ PR เราจะเห็นว่าของผมเนี่ยใช้ปี่เซี๊ยะ level 91 cooldown 10 นะครับ ซึ่งตัวที่ใช้ Evo เนี่ยก็จะมีเป็นตัวใหม่นะครับ The Carving Cupid นะครับ ก็มันจะแถมให้ตอนอัปเดต patch 5.0 นะครับ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นหนอนมืดร่างสุดท้าย แล้วก็ Evil Sword ครับ คือดาบร่างสุดท้าย แล้วก็อ้วนเขียวร่าง 2 จากนั้นเนี่ยตัวสุดท้ายก็คือเป็นอ้วนเขียวร่าง 3 นะครับ ครับ เราก็มา PR กันเลยนะครับ โอเค ก็คือในด่านเนี่ยก็จะเป็นเจอกับบอสป่องมืดนะครับ ก็คือจะใช้แค่ Stamina 30 ถ้าเกิดเราแพ้ระหว่างทางนะครับ ก็ เราก็จะไม่เสียของ Evo นะครับ นี่ผมขอมาดู ในด่านแรกเนี่ย เราก็จะเจอกับ Beast ป่องมืดนะครับ ซึ่ง skill ของ Beast ป่องมืดเนี่ย ก็คือห้ามเราแตกออนะครับ ก็คือพูดง่ายๆคือเราต้องโจมตีเดี่ยว อย่างเดียวเลยนะครับ นะฮะ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็มี stat ดังนี้นะครับ ก็คือ HP มันเนี่ยก็น้อยมาก ก็คือ 4,385 Attack แค่ 232 Defense 20 นะครับ ส่วน cooldown เนี่ย cooldown 1นะฮะ จะเห็นว่าด่านแรกเนี่ยก็ไม่ยากเลย แค่พลังโจมตีธรรมดาของ Beast เนี่ยก็แทบจะทำให้มันตายแล้วครับ นะฮะ ก็เดี๋ยวจะขออธิบายเพิ่มนะครับ ก็ในส่วนที่ ในส่วนของการ release ของ Beast ของปี่เซี๊ยะ PR นะครับ ซึ่งปี่เซี๊ยะ PR เนี่ยผมจะขอบอกว่า จะมี skill leader ใหม่นะครับ ก็คือ leader ของ Beast เนี่ยจะ Attack คูณ 300 นะครับ ซึ่งถือว่าถ้าเกิดใครที่แบบคิดว่าอยากจะเล่น Beast มากๆเนี่ย ผมคิดว่ามันคุ้มมากที่จะแบบ Power Release ตัวปี่เซี๊ยะนะครับ ก็ในด่านแรกเนี่ยก็ไม่ยากนะครับ ก็หมุนไปเรื่อยๆ ผมคิดว่าแบบ ตัว ด่านแรกของเขาเนี่ยทำมาไม่ยากมากนะครับ ต่อมาด่านที่2นะครับ ด่านที่2เนี่ยเราจะมาเจอกับ Beast ป่อง เหมือนเดิมร่าง2 แล้วก็ Beast ป่องร่าง2เนี่ยก็จะมี skill เนี่ยโล่ สะท้อน 15% นะครับ สิ่งที่ผม อยากจะขอแนะนำก็คือ เนี่ยเราห้ามกด ให้ปี่เซี๊ยะเนี่ยตีออนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดตีออแล้วมันถ้าเกิดมันไม่ตายทั้งหมดเนี่ย มันจะสะท้อนเราทีเดียวตายเลย นะฮะส่วน stat ของมันเนี่ยก็HP 1610 นะครับ Attack 548 Defense 20 Cooldown 3 ให้เราแบบค่อยๆตอดไปทีละตัวก็ได้ครับ ไม่ต้องรีบมาก นะฮะคือระหว่างตอดเนี่ยก็ตีไปฮิวไปด้วยครับ โอเค ครับ มันตายพอดีครับ โอเคแล้วด่านต่อมานะครับด่านที่3เนี่ยเราก็จะเจอกับ Beast ป๋องร่างที่3นะครับซึ่ง Beast ป๋องร่างที่3เนี่ยก็จะมาพร้อมกับ skill เตอร์ติดนะครับ ส่วน stat ของมันเนี่ยก็คือ HP มันจะ 24,840 Attack 1,166 นะครับ Defense 20 ส่วน cooldown เนี่ย จะเป็น cooldown 2นะครับ แล้วก็จะมีการ fix cooldown ตั้งแต่ตอนเริ่มต้นนะครับคือตอนเริ่มต้นมันเนี่ยมันจะมี cooldown fix ที่2ฮะ ส่วนวิธีฆ่าเนี่ยนะครับก็คือ ให้เราพยายามตีไปฮิวไปนะครับ ในจังหวะที่ศัตรูเนี่ยขึ้นหัวกะโหลกนะครับให้เราพยายามฮิวไปก่อนครับโดยไม่จำเป็นต้องแตก rune ในช่องเตอร์ตินนะครับ ให้เราแบบพยายามทำ combo ให้เยอะๆนะครับจะได้แบบฮิวได้แรง โอเคครับจะเห็นว่าแป๊บเดียวเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะตายแล้ว ก็ถ้าเกิดไม่มั่นใจนะครับก็ใช้ skill เปลี่ยน rune แสงเป็น rune ใจได้นะครับแต่ผมคิดว่าคราวนี้เนี่ยมัน น่าจะแบบฮิวรอดนะฮะ คือตอนนี้เนี่ยผมแนะนำให้ใช้ skill ไปได้เลยนะครับเพราะว่าด่านต่อไปเนี่ยเราจะเจอกับตัวที่มัน reset skill ให้เรานะครับคือเราสามารถใช้ skill ได้อีกรอบ โอเคต่อไปก็น่าจะต้องแตก rune ในกรอบ แต่ว่า rune มืดเนี่ย มีไม่พอนะฮะ โอ้ยพลาดเลย ครับ turn ต่อไปเนี่ย ผมน่าจะฆ่ามันให้ตายให้ได้นะครับ เพราะว่า rune มืดเรียงมาสักขนาดนี้ โอเคเนาะ โอเคครับ ก็ด่านที่ 4 นะครับ เราก็จะเจอกับเอนดอร์นะครับ จะเห็นว่ามันขึ้นหัวกะโหลกก็จริง แต่ว่าผมจะมี trick แนะนำนิดนึงครับ คือ Endor เนี่ย HP เนี่ยมันจะ HP แค่10นะครับ ตี 9999 Defense 10 cooldown 2นะครับ ซึ่งเป็น cooldown fix ก็ในด่านนี้เนี่ยผมแนะนำเลยนะครับ ไม่ต้อง heal ครับ แต่ว่าให้กัก rune หัวใจไว้เยอะๆ แล้วก็แตก rune ขยะทิ้งนะฮะ พยายามแตก rune ขยะทิ้งแล้วพอมัน cooldown 1เนี่ยกดตีไปเลย นะฮะ โดยที่แบบเราต้องกัก rune หัวใจไว้เยอะนะครับ เพราะว่าด่านต่อไปเนี่ยสำคัญมาก นะฮะ ในด่านสุดท้ายนะครับ ด่าน Beast ป๋องนะครับ เราจะเจอกับ skill เฉาะเลือดให้เหลือ1นะครับ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยถ้าเกิดเรามีการกัก rune หัวใจมาตั้งแต่ตอนแรกนะครับ มันจะทำให้การ PR ของเราเนี่ยสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ คือเราไม่จำเป็นต้องใช้ skill เราก็สามารถ heal ได้เต็มครับ ส่วน stat ของ Beast ป๋องนะครับ ก็คือจะมี HP 65,840 นะครับ โจมตี 1,803 แล้วก็มี Defense 20 cooldown 2นะครับ ซึ่ง cooldown fix ตอนแรกเนี่ยก็ fix 2เหมือนกันครับ ในกรณีที่แบบเรา คือจริงๆเนี่ยเราพยายามต้องฮิวเลือดให้เกือบเต็มทุก turn นะครับ ที่ผม คำนวณได้นะครับ ก็คือประมาณแตก rune หัวใจประมาณ 3 ชุดนะครับ เราถึงจะ ฮิวเลือดได้เต็มนะฮะ แล้วก็รอดพ้นจากการโจมตีของมัน นะฮะ เนี่ยครับ เดี๋ยวเราต้องทำการฮิวอีกรอบนะครับ ครับ รอบนี้ก็ยังรอดนะครับ เพราะว่ารูนหัวใจยังพอ ก็คืออย่างที่บอกครับ ก็คือ เราพยายามให้แบบ แตกรูนหัวใจให้ได้3ชุดนะครับ ถ้าเกิดครบ3ชุดภายใน2 turn เนี่ยยังไงเราก็รอดแน่นอน โอเค ขอเปลี่ยน rune แล้วกันครับ ก็ผมคิดว่า ในอีก2 turn เนี่ยน่าจะเอา Beast ป๋องได้ลงนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วครับ คือแตก rune 3 combo ก็ยังได้เลยครับ ตานี้ โอเคครับ ก็ ด่าน Power Release เนี่ยจริงๆเนี่ยถ้าเกิดเราไม่มีการเตรียมตัวมาก่อนนิดนึงว่าแบบเฮ้ยเราจะเจอกับ Beast ป๋องที่มันเฉาะเลือดนะฮะคือเราส่วนใหญ่เนี่ยเรา ทุกคนเนี่ยอาจจะพลาดตรงด่าน4นะครับที่แบบเราจะแตกรูนเพราะว่าแบบ เราอาจจะแบบเห็นว่าเนี่ยเฮ้ยเอนดอร์มันตีเราทีเดียวตายเราต้องรีบๆตีให้มันให้ตายโดยที่เรายังไม่รู้ไงฮะว่าแบบมันมีเลือดแค่10เอง นะฮะ ก็ในคลิปนี้เนี่ยก็ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเนี่ยครับขอบคุณมากครับ